กาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกอกิจเกษตรบ้านนามาแล้วครับผมผมก็บ่ได้ลงคลิปยาวมาโดนแล้วนะครับผม จักยากยังนะครับผม ครับมื้อนี้มีโอกาสดีนะครับผม สิพาพี่น้อง มาเบิ่งนะครับผมผมได้ลองกันทดลองปลูกผักพายเบิ่งนะครับผมเป็นผักพายน้อยนะครับแต่กี้ผมสองสามปีหรือเปล่าครับผมเคยเอาลงไว้นะครับผม อ่าแต่ว่าผมก็บ่ได้ลงต่อเนื่องนะครับผมครับมามื้อนี้ ผมก็เลยลองทดลองปลูกอีกนะครับ มันติดแล้วนะครับผมมาผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ นี่นะครับผมผักพายน้อยนะครับผม ต้นมันจะเป็นจังซี่นะครับนี่นะครับผมพี่น้องเห็นบ่ครับนี่เริ่มเป็นต้นแล้วนะครับผม หลายอยู่ครับผม ซื้อเมื่อวานนะครับ เริ่มเกิดแล้ว พี่น้องสิเห็นบ่นอเพราะว่ามันต้นน้อยนะครับมันทันใหญ่นะครับผม นี่นะครับผมต้นเพิ่นเกิดแล้วนะครับ ก็อยากให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับนี่นะครับผมจุ่มนี่หลายนะครับนี่ แม่นเบิดเลยนะครับนี่น้อยๆนี่นะครับผม แม่นเบิดครับเบิดกล้าเข้าไปไกลนะครับย่านเหยียบนะครับผม นี่นะครับผมนี่แม่นเบิดเลยนะครับผมนี่เห็นบ่ครับผมเดี๋ยวก็จังไดก็ติดตามกอกิจเกษตรบ้านบ้านนาไว้นะครับผม กดไลค์กดแชร์เข้าไปนะครับผม มันเป็น ประโยชน์นะครับผม อาจจะเป็นอาชีพใหม่ก็ได้เลยนะครับผม ผักตัวนี้มันเป็นผักบ่ฮู้ว่ามันเป็นผักทางอีสานกับทางเหนือหรือเปล่าผมก็บ่แน่ใจนะครับผม บ้านผมเอิ้นผักพายนะครับผม เกิดหลายอยู่ครับ คุณนะครับเห็นบ่ครับเห็นบ่ นี่นะครับผมเกิดแล้วนะครับผมมันจะบ่ค่อยชัดปานใดนะครับแต่ว่าก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม เกิดเรียบร้อยนะครับนี่ ต้นน้อยๆนี่นะครับ กำลังแท่งกันมานะครับ แม่นเบิดเลยครับ บ่กล้าเข้าไปในแปลงนะครับเพราะว่าบ้าน ใบร้ายนะครับ กำลังเกิดครับผม ผักพายน้อยเล่านะครับนี่นี่แม่นเบิดนะครับ นี่นี่ครับน้อยๆนี่ครับผม ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ นี่แม่นเบิดครับนี่ กำลังเกาะกลุ่มกำลังติดนะครับ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม ผมก็จะอยู่ห่างๆแปลงไว้นะครับบ่กล้าเข้าไปนะครับเดี๋ยวเหยียบเพิ่นนะครับ ตัวนี้แค่ทดลองปลูกนะครับบ่ได้หลายนะครับ เดี๋ยวอันปีหน้าฟ้าใหม่นะครับนี่นะครับเมียนเมียนเบิดเลยนะครับนี่ จะเห็นมาเห็นแล้วครับนี่ นี่นะครับ เมียนเบิดเลยครับ ต้นนี้หน่อยเขียวๆนะครับผม บ้านพี่น้องเอิ้นผักอิหยังกันนอครับผม บ้านผมเอิ้นผักพายนะครับผม นี่ก็แม่นนะครับผมนี่ น้อยๆนี่นะครับ นี่นะครับเขียวๆนี่กล้องจะบดีเนี่ยนะครับผม พามาเบิ่งกันนะครับ ก็ปลูกว่าหลายนะครับผมประมาณ สิบตารางเมตรนี่แหละครับผม เดี๋ยวทดลองให้เบิ่งก่อนนะครับผมใครมันดีก็จะเอาลงอีกนะครับผม แม่นเบิดเลยครับแม่นแม่นเบิดเลยครับนี่นี่ นี่หน่อยนี่ นะครับ อยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับต้นมันจะเป็นจังซี่นะครับผม นี่นะครับผม โอเคนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเรื่องผักพายน้อยของผมนำด้วยครับเด้อเดี๋ยวจะเอามาลงสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับผมโอเคครับวันนี้ไปแล้วครับ